Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study again.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ประจำวันด้วยความจริงของข่าวประเสริฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ
I believe that we are really living in the last days.
ผมเชื่อนะครับว่าตอนนี้เรามีชีวิตอยู่ในยุคสุดท้ายจริง
And there's so many things happening in the world right now.
ๆและตอนนี้มันก็มีเหตุการณ์ต่างๆนานามากมายกำลังเกิดขึ้นในโลกนี้
But you see, this life was given by God.
แต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานชีวิตให้เรานะครับ
And our life will not make sense without a relationship with God.
ดังนั้นชีวิตของเรามันจะฟังดูไม่มีเหตุผลเลยถ้าเราไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า
And one important way to stay connected to God is through His Word.
แล้วทางหนึ่งที่มีความสำคัญที่จะช่วยให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้เสมอก็คือการเชื่อมต่อกับถ้อยคำของพระองค์
That's why we're committed to bring the Word of God to you every day.
เราจึงอุทิศทุ่มเทที่อยากจะนำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณทุกวันเลยนะครับ
Today I want to talk to you about healing.
วันนี้เนี่ยผมอยากจะแบ่งปันกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรค
It's very important that we know our covenant rights.
เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่เราจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับสิทธิของเราในพันธสัญญานะครับ
The Bible says that Jesus died on the cross for our redemption.
พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์พระเยซูคริสต์นะครับสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อต้องการไถ่เรา
So it's scriptural for us to believe that Christ paid the price for our health and healing.
ดังนั้นการที่เราจะเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงจ่ายราคาให้กับการหายโรคและการมีสุขภาพที่ดีของเราแล้วเป็นความเชื่อที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์เลยนะ ครับ
And we need to believe in the healing power of God.
เราจำเป็นต้องเชื่อในพลังแห่งการรักษาโรคของ พระเจ้า
And we also need to cooperate with the spiritual principles contained in the Word of God to receive our healing.
และเราจำเป็นต้องให้ความร่วมมือกับหลักการทางฝ่ายวิญญาณนะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นการหายโรคที่อยู่ในวิญญาณของเราปรากฏออกมาสู่ส่วนที่เป็นร่างกาย
Even though we live in a fallen world,
ถึงแม้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมทราม
we have God in our lives.
เราก็ยังมีพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับ
We have the promises of God in our lives.
เรามีคำสัญญาของพระเจ้าในชีวิตของ เรา
And most importantly, we are in Christ.
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราอยู่ในพระคริสต์
And so we can walk in divine health,
เราจึงสามารถมีชีวิตที่เรียกว่ามีสุขภาพแข็งแรงของพระเจ้าได้
even though we live in this fallen world.
ถึงแม้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งไม่ดีก็ตาม
But to live like that,
แต่การที่เราจะมีชีวิตแบบนั้น ได้
we need the knowledge of God's Word,
เราจำเป็นต้องมีความรู้ที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
and we need to know how to act in faith.
และเราจำเป็นต้องรู้วิธีการดำเนินชีวิตหรือว่ากระทำตามความเชื่อด้วยนะครับ
So let's learn one way we can receive our healing today.
ดังนั้นวันนี้อยากจะให้เรามาเรียนรู้สักช่องทางหนึ่งนะครับในการที่เราจะสามารถรับการหายโรคของเราได้
And it is through faith in the name of Jesus.
คือโดยผ่านทางความเชื่อที่มีในพระนามของพระเยซู
I want to read a scripture to you from Acts chapter 3
ผมอยากจะอ่านจากข้อพระคัมภีร์ในกิจการบทที่3ให้ฟังนะครับ
and verse 16.
ข้อที่16นะครับ
Now the background of this passage here
คือเบื้องหลังของเรื่องราวในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็ คือ
is that a lame man had been healed who was lame from birth.
มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นง่อยเดินไม่ได้ตั้งแต่เกิดเลยนะครับได้รับการรักษาให้หาย
And he was healed through the disciples of Jesus Christ.
แล้วเขาก็หายโดยผ่านทาง เหล่าสาวกของพระเยซูค ริสต์
And people that had seen this, they were amazed at what happened.
และผู้คนที่ได้เห็นเหตุการณ์นี้พวกเขาก็รู้สึกประหลาดใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
And so the disciples explains what happened.
ดังนั้นเหล่าสาวกนะครับก็อธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา
And here's what they said
และนี่ก็คือสิ่งที่พวกเขาได้พูดเอาไว้
in Acts 3:16.
ในกิจการนะครับบทที่3ข้อ16
And his name, through faith in his name, had made this man strong, has made this man strong.
โดยความเชื่อในพระนามของพระเยซูชายผู้นี้ซึ่งพวกท่านเห็นและรู้จักจึงมีแรงขึ้น
Yes, the faith which comes through him has given this man perfect soundness in the presence of all you, all the lame man walks.
โดยพระนามของพระเยซูและความเชื่อที่มีมาทางพระองค์ทำให้คนนี้หายเป็นปกติดังที่พวกท่านทั้งปวงเห็น
Now, this is an amazing revelation here.
ตรงนี้เป็นการเปิดเผยสำแดงที่สุดยอดมากเลยนะ ครับ
Notice in just one verse, twice they mention faith in the name of Jesus.
ในแค่ข้อนี้ข้อเดียวจะมีการเอ่ยถึงความเชื่อในพระนามพระเยซูถึง2ครั้งเลย
Notice again it says,
และให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้บอกว่า
and through faith in his name.
โดยความเชื่อในพระนามของ พระองค์
And then in the second part it says, faith that comes through his name
แล้วอีกอันหนึ่งนะครับบอกว่าโดยพระนามของพระเยซูและความเชื่อนะครับ
has caused this man to be healed.
ได้ทำให้ผู้ชายคนนี้หายโรค
Now, the first thing we need to see from this verse is this,
ดังนั้นอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเห็นจากข้อนี้ก็คือ
that there is power in the name of Jesus.
มันมีพลังอยู่ในพระนามของพระ เยซู
Now, the Bible says
พระคัมภีร์บอกว่า
that because of Jesus' obedience to the cross,
เป็นเพราะว่าการเชื่อฟังของพระเยซูที่ยอมถูกตรึงบน กางเขน
in other words, he was obedient to the plan of God to go to the cross for our redemption.
คือพระองค์ได้เชื่อฟังต่อแผนการของพระเจ้าโดยการยอมถูกตรึงบนกางเขนเพื่อเราเพื่อจะไถ่เรานะครับ
Jesus has been given the name that is above all names.
ดังนั้นเนี่ยพระนามของพระเยซูตอนนี้จึงได้อยู่เหนือนามทั้งปวง
Everything in heaven, everything in earth, everything under the earth has a name.
ไม่ว่าทุกอย่างที่อยู่บนสวรรค์อยู่บนแผ่นดินโลกแล้วก็อยู่ใต้แผ่นดินโลกก็จะมีชื่อด้วยกันทั้งนั้น
But the scripture says, in the midst of all that, Jesus' name is above all names.
แต่พระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าบรรดาชื่อทั้งหมดที่มีอยู่พระนามของพระเยซูอยู่เหนือชื่อเหล่านั้น
That is talking about a power and authority that is in the name of Jesus.
คือจริงๆตรงนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของสิทธิและก็อำนาจในพระนามของพระเยซูที่อยู่เหนือทุกอย่างเลย
Because Jesus' name is the highest,
เพราะพระนามของพระเยซูทรงอยู่ สูงสุด
then every other thing that has a name must bow to the name of Jesus.
ดังนั้นสิ่งอื่นๆที่มีชื่อจำเป็นที่จะต้องอยู่ใต้อำนาจการปกครองของพระเยซู
And we know that sickness, disease has names.
แล้วเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บก็มีชื่อด้วย
We cannot even list all of them right now.
เราไม่สามารถที่จะเอ่ยถึงชื่อของโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดได้แน่นอน
But every sickness, every disease has a name.
แต่ว่าทุกความเจ็บป่วยทุกโรคภัยไข้เจ็บมันมีชื่อของมันอยู่
And we need to realize
และเราก็ควรจะรู้ นะครับ
that all these names must bow to the name of Jesus.
ว่าชื่อ ต่างๆ เหล่านี้จำเป็นต้องอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของพระเยซู
So first of all, we need to develop confidence in the name of Jesus.
ก่อนอื่นเราเองจำเป็นต้องสร้างความมั่นใจในพระนามของพระเยซูให้มากขึ้นนะ ครับ
That Jesus' name is above all names.
ว่าพระนามของพระเยซูทรงอยู่เหนือนามทั้งปวง
But not only that,
แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ
we as Christians need to understand that we have been given the authority and the right to use the name of Jesus
เราในฐานะที่เป็น Christian เราจำเป็นต้องเข้าใจและรู้ด้วยนะครับว่าเราได้รับสิทธิ์ได้รับอำนาจมาที่จะใช้พระนามของพระเยซูได้
against anything that comes in our life that is not the will of God.
เพื่อจะต่อต้านกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราและสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ใช่ความประสงค์ของพระเจ้า
That's why the Bible tells us to pray in the name of Jesus,
และนี่คือเหตุผลที่พระคัมภีร์บอกให้เราอธิษฐานในพระนามของพระ เยซู
to preach the gospel in the name of Jesus,
และให้เราประกาศข่าวประเสริฐในพระนามของพระเยซู
and to cast out demons in the name of Jesus.
และให้เราขับผีออกในพระนามของพระเยซู
So we believers who are born again, we have the right and the authority to use the name of Jesus
ดังนั้นเราที่เป็นผู้เชื่อนะครับ ซึ่งบังเกิดใหม่แล้วเราเองมีสิทธิ์ที่จะใช้พระนามของพระเยซูได้
against anything that comes to destroy our lives,
ต่อต้านกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาเพื่อจะโจมตีชีวิตของเรา
particularly sickness and disease.
โดยเฉพาะเรื่องของความเจ็บป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
You know, when sickness and disease comes into our lives,
เพราะเมื่อความเจ็บป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา
we must not accept them as the will of God.
เราไม่ควรจะยอมรับว่านี่เป็นน้ำพระทัยของ พระเจ้า
We must not accept them as normal part of our lives.
เราไม่ควรจะยอมรับว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิต
It may be normal for people who don't know God.
มันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้า
But for those who've been redeemed by the blood of Jesus,
แต่สำหรับผู้ใดก็ตามที่รับการไถ่แล้วโดยพระโลหิตพระเยซู
sickness and disease is not part of our lives.
ความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บมันไม่ใช่เรื่องปกติของชีวิต
Health and long life
แต่การมีสุขภาพที่แข็งแรงและชีวิตที่ยืนยาว
is our God-given right.
นั่นก็คือสิทธิ์ที่พระเจ้ามอบให้กับ เรา
And so when sickness and disease comes,
ดังนั้นเมื่อความเจ็บป่วยแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บได้เข้า มา
one way we stand against them
ทางหนึ่งนะครับที่เราจะใช้ในการต่อต้านกับมันได้
is by using the name of Jesus.
คือการใช้พระนามของพระเยซู
See, the early disciples
คุณเห็นไหมคะว่าอัครทูตหรือเหล่าสาวกในยุคแรกๆ
or the early believers, the early church,
หรือว่าคริสตจักรในยุคแรกเหล่าผู้เชื่อนะ
they knew the power of the name of Jesus.
เข
They knew how to use the power of the name of Jesus.
ารู้ว่าพระนามของพระเยซูนั้นมีฤทธิ์อำนาจและเขาก็รู้ว่าเขาสามารถที่จะใช้พระนามของพระเยซูในการต่อต้านกับสิ่งไม่ดี ได้
They had this revelation, and not only that, they walked in this revelation.
เขาได้รับการเปิดเผยความจริงเรื่องนี้นะครับและเขาก็ยังดำเนินชีวิตตามความจริงที่เขาได้รับมาด้วย
That's why wherever they went to preach the gospel and saw sickness and disease,
และนี่คือเหตุผลว่าทุกที่ที่เขาออกไปประกาศข่าวประเสริฐและเห็นความเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บ
they used the name of Jesus
เขาก็จะใช้พระนามของพระเยซู
to defeat that sickness and disease.
ในการที่จะปราบความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นให้พ่ายแพ้ ลง
And so what did the apostles do when they saw this lame man?
และเหล่า อัครทูตทำยังไงครับ เมื่อเขาเห็นชายง่อยคนนี้
They used their faith in the name of Jesus.
เขาก็ใช้ความเชื่อของคนคนนั้นที่มีในพระนามพระ เยซู
So this is another thing that we need to develop in our lives.
และอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นต้องพัฒนาขึ้นมาในชีวิตของเรา
Right? We need to develop faith in the name of Jesus.
เราต้องพัฒนาความเชื่อที่เรามีในพระนามของพระเยซูให้มากขึ้น
Most people in the world, even those who are not Christians, they know the name Jesus.
คุณรู้ไหมคะว่าผู้คนส่วนมากในโลกนี้ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เป็น Christian เขาก็รู้จักชื่อพระ เยซู
But they don't have faith in the name of Jesus.
แต่เขาไม่ได้มีความเชื่อหรือศรัทธาในพระนามของพระเยซู
Some use the name of Jesus in the wrong way.
หรือว่าบางคนอาจจะใช้พระนามของพระเยซูเนี่ยไปพูดหรือใช้ในลักษณะที่ผิดก็ได้
In a dishonoring way.
ในลักษณะที่เหมือนไม่ได้ให้เกียรติกับพระนามของพระองค์
Why? Because they don't know the power. They don't have faith in the name of Jesus.
เป็นเพราะว่าคนเหล่านั้นเขาไม่ได้มีความเชื่อเขาไม่ได้เข้าใจถึงว่าพระนามของพระเยซูมีพลัง อำนาจ
But as believers,
แต่ในฐานะของผู้เชื่อ
the name Jesus
พระนามพระเยซู
is a holy name.
เป็นพระนามที่ศักดิ์สิทธิ์และ บริสุทธิ์
It is a name of power.
เป็นพระนามที่เต็มไปด้วยพลัง
It is a name to be honored.
เป็นพระนามที่เราต้องให้เกียรติ
So we need to develop faith in the name of Jesus.
เราจึงควรที่จะพัฒนาความเชื่อในพระนามของพระเยซูให้มากยิ่ง ขึ้น
We need to believe and be confident
เราจำเป็นต้องเชื่อและมั่นใจ
that there is power in the name of Jesus.
ว่ามันมีพลังอำนาจอยู่ในพระนามของพระ เยซู
That when we stand against sickness and disease in the name of Jesus,
ดังนั้นเมื่อเราใช้พระนามของพระเยซูในการต่อต้านหรือสั่งห้ามความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บ
they must flee from our lives.
สิ่งเหล่านั้นจะต้องหนีออกไปจากชีวิตของเรา
Right? That's exactly what they did.
และนี่ก็คือสิ่งที่พวกเขาทำกันเลย
They did not accept that physical problem as normal.
เขาไม่ได้ยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทางร่างกายจะเป็นเรื่องของปกติของ ชีวิต
They did not tell the lame man it is the will of God.
เขาก็ไม่ได้บอกกับชายง่อยคนนั้นว่าการเป็นง่อยนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้า สำหรับคุณ
That God wants to teach him something through this problem.
หรือว่าพระเจ้าเองต้องการที่จะใช้อาการเป็นง่อยตรงนี้ในการสอนบทเรียนบางอย่างกับเขา
In fact, no, they used the name of Jesus to see healing in the life of this man.
แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาใช้พระนามของพระเยซูในการสั่งให้ความเจ็บป่วยนั้นออกไปและในที่สุดคนนั้นก็เห็นการหายโรคเกิด ขึ้น
So I want to encourage you today
วันนี้ผมอยากที่จะหนุนใจคุณนะ ครับ
that there is power in the name of Jesus, and you need to use the name of Jesus against sickness and disease in your life.
ว่ามันมีพลังอำนาจในพระนามของพระเยซูและคุณเองจำเป็นต้องใช้พระนามของพระเยซูในการสั่งห้ามความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บในชีวิตของคุณ
This happened, about 2,000 years ago.
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยประมาณสัก 2,000 กว่าปีที่แล้ว
But Jesus' name is the same yesterday, today, and forever.
แต่พระนามของพระเยซูก็ยังคงเหมือนเดิมเมื่อวานวันนี้และสืบไปเป็น นิจ
If the name of Jesus had power then, then the name of Jesus has power today.
ถ้าเมื่อก่อนพระนามของพระเยซูยังมีพลังอำนาจทุกวันนี้พระนามของพระองค์ก็ยังคงมีพลังอำนาจ อยู่
And so those who learn how to have faith in the name of Jesus,
ดังนั้นใครก็ตามที่เรียนรู้ที่จะมีความเชื่อและวางใจในพระนามพระเยซู
They will see victory over sickness.
เขาจะได้เห็นชัยชนะเหนือความเจ็บป่วย
They will experience protection from sickness and disease.
เขาจะได้รับประสบการณ์จากพระเจ้ากับในเรื่องของการปกป้องเขาจากโรคภัยไข้ เจ็บ
So I want to challenge you.
ผมอยากจะท้าทายคุณนะครับ
Study about the name of Jesus in the Word of God.
ให้ศึกษาเรื่องของพระนามพระเยซูมากขึ้นในพระคัมภีร์
Meditate on the name of Jesus.
และให้ใคร่ครวญเกี่ยวกับพระนามของพระเยซู
Lift up the name of Jesus. Magnify the name of Jesus in your life.
ให้ยกย่องและก็ขยายพระนามของพระเยซูคริสต์ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตของคุณ
If you can sing songs about the name of Jesus,
ถ้าคุณอยากจะร้องเพลงเกี่ยวกับพระนามของพระเยซูก็ ทำได้
and I believe there will be a power that will be released
และผมเชื่อนะคะว่าคุณจะได้เห็นพลังอำนาจที่ปลดปล่อยออก มา
that will cause you to see healing, protection, and victory.
แล้วก็จะทำให้คุณเห็นทั้งชัยชนะการปกป้องและการหายโรคเกิด ขึ้น
The power of the name of Jesus
พลังอำนาจในพระนามของพระ เยซู
wants to work in your life,
ต้องการจะทำงานในชีวิตของ คุณ
wants to work in your mind, in your body, in your family.
ต้องการจะทำงานในความคิดจิตใจในร่างกายและก็ครอบครัวของคุณด้วย
So take advantage of this truth.
ดังนั้นอยากจะให้คุณได้ฉวยประโยชน์จากความจริง นี้
And when you have faith in the name of Jesus,
และเมื่อคุณเองมีความเชื่อในพระนามของพระเยซู
everything that comes to destroy you
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาเพื่อต้องการทำลายคุณ
will have to bow down, will have to flee in the name of Jesus.
จำเป็นที่จะต้องเหมือนคุกเข่าลงต่อพระนามของพระเยซูหรือว่าหนีไปจากชีวิตของคุณ
Listen, you have one of the most powerful things in your life,
ฟังนะครับจริงๆคุณมีสิ่งที่มีพลังอำนาจที่สุดอยู่กับตัวตลอดเวลา
which God gave to you.
ซึ่งพระเจ้าเป็นผู้ที่มอบให้คุณ
And that is the power of the name of Jesus.
ก็คือพลังอำนาจจากพระนามของพระเยซู
Let's pray together.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์
for Jesus, our Savior,
ว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา
our Redeemer,
เป็นผู้ไถ่ของเรา
our Healer,
เป็นแพทย์ผู้รักษาเรา
our righteousness.
เป็นความชอบธรรมของเรา
I believe
และลูก เชื่อ
that every blessing is in Jesus.
ว่าพระพรทุกอย่างได้อยู่ในพระเยซู
And today, in the name of Jesus,
และวันนี้ในพระนามของพระเยซู
I speak to my body.
ลูกขอสั่งร่างกายของลูก
Be healed,
ว่าจงหายดี
be whole
จงสมบูรณ์
in the name of Jesus.
ในพระนามพระเยซู
I declare
และลูกขอประกาศ
that every part of my body
ว่าอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของลูก
is functioning perfectly
ทำงานได้เป็นปกติ
in the name of Jesus.
ในพระนามของพระเยซู
Father, I thank you
และพระบิดาขอบคุณพระองค์
for Jesus
สำหรับพระเยซู
in my life.
ในชีวิตของลูก
I give you all the glory,
ลูกถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
and I choose to lift up the name of Jesus in my life.
และลูกขอเลือกที่จะยกย่องพระนามของพระเยซูให้สูงที่สุดในชีวิตของลูก
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, I hope that this word has challenged you today.
ผมก็หวังว่าวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าจะเป็นการท้าทายคุณนะครับ
Please join us again next time.
ยังไงครั้งต่อไปอย่าลืมที่จะกลับมาศึกษาพระคัมภีร์กับเรานะครับ
Until then, may God bless you and your family.
และก็ขอพระเจ้าอวยพรคุณและครอบครัวอย่างมากมายเหลือล้นเลยนะครับ
Thank you so much for tuning into our channel.
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube ของเรา
It is our passion and joy to bring the Word of God to you.
เป็นความชื่นชมยินดีและแรงปรารถนาในใจของเราที่อยากจะนำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณนะครับ
Because we believe that the Word of God will empower you to walk in victory
เพราะเราเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าจะเสริมกำลังให้คุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะ
and in God's purpose for your life.
และเป็นไปตามจุดประสงค์ของพระเจ้าที่กำหนดไว้ในชีวิตของคุณ
Please don't forget to subscribe
แต่ว่าอย่าลืมกด subscribe นะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can receive notification when we upload new sermons.
เพื่อที่คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เรามีคำเทศนาใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะ
So we'll see you next time.
ครับ
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ